สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีกุมภ์ครับ มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่อุดมสมบูรณ์ แต่ เรื่องการเจรจาต่อรองหรือเรื่องคู่ครอง ต้องดูท่าทีให้ดีๆนะครับ มีเกณฑ์มีปัญหา ดีเรื่องเสียเรื่องก็ว่ากันไปนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพลย์นี้ได้เลยนะครับ ลัคนาราศีกุมภ์รูปดวงดูดีดาวกระจายเรียงตัวสวยนะครับ แต่จะสวยอย่างไรเดี๋ยวไปทีละดวงทีละดาวนะจ๊ะ เริ่มต้นที่ดวงแรกครับดาวพุธ สิบเอ็ด กันยายนยกเข้าจากราศีสิงห์สู่ราศีกันย์ ราศีกันย์นั้นเป็นดาวเขาเรียกว่าภพมรณะ อย่าเพิ่งตกใจเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่แล้ว มรณะเป็นเกษตรแปลว่าปัญหาจบสิ้น ดาวพุธนั้นอยู่ในราศีกันย์นอกจากจะเป็นตำแหน่งเกษตรแล้วยังเป็นมหาอุดด้วย คือเรื่องใหญ่นะเรื่องมรณะเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แปลให้แบบ ไปในทางร้ายสุดๆก็คือการสูญเสียครั้งใหญ่ มหาอุดไง เกษตรแปลว่ามั่นคงมหาอุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ มรณะเจ็บป่วยเสื่อมสูญเสียสูญสิ้น เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางตีความหมายได้กว้างไกล สิ่งเหล่านี้ เมื่อเป็นมหาอุดก็ มันก็จะเกิด ความใหญ่หรือปัญหาถ้ามีปัญหาก็เยอะ แต่พอมันเป็นเกษตรด้วยแปลว่าไม่ว่าปัญหามันจะหนักหนามันจะสูงส่งมากมายแค่ไหนไอ้ความเป็นมรณะเนี่ย มันจะจบ มันจะจบ แต่จบแบบ เขาเรียกว่าจบแบบยิ่งใหญ่อะนะคือปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังมานานเนี่ย มันเหมือนเจ็บแล้วจบละทีเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปความเป็นมรณะมันไม่ได้แบบร้ายกาจรุนแรงขนาดนั้น ถ้ามรณะแปลว่าการเดินทางก็แปลว่าเดินทางไกลเพราะเป็นมหาอุด ถ้ามีการสูญเสียสูญสิ้น ก็แปลว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่แต่มันจบ แล้วที่ผมบอกว่าไม่ได้รุนแรงเพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ ไม่ใช่ดาวร้ายแรงอะไร และการจบนั้นเป็นการจบเพื่อ เริ่มต้นใหม่เพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆมรณะแปลว่าจบสิ้นจบสิ้นแล้วเริ่มใหม่ชาวลัคนาราศีกุมสังเกตไหมล่ะชีวิตของท่านน่ะเหมือนตุ๊กตาล้มลุก เพราะว่าดาวมรณะกับดาวปุตตะมันเป็นดาวดวงเดียวกันจบปุ๊บเริ่มใหม่จบปุ๊บเริ่มใหม่เป็นลักษณะแบบนี้จริงไหม ชีวิตที่ผ่านมา เนี่ยเพราะมันเป็นดาวพุธไง มันเป็นดาวดวงเดียวกันดาวเจ้าเรือนปุตตะ กับดาวเจ้าเรือนมรณะ ฉะนั้นตรงนี้ เนื่องด้วยดาวพุธเป็นดาวสุปเคราะห์ ให้โทษ ก็ต้องถือว่าให้โทษเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย แต่จะให้โทษแบบไหน เดินทางไกลสูญสิ้น เจ็บป่วยเสื่อม หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แต่อย่างที่บอกว่าดาวพุธเป็นดาวสุปเคราะห์เวลาให้โทษก็จะให้แบบนุ่มนวล เอาเอากันแค่พอแบบหอมปากหอมคอ ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นแบบเปลี่ยนแปลงชีวิต เรียกว่าโงหัวกันไม่ขึ้นอย่างนั้นไม่ใช่ นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจไปนะ และดาวพุธเนี่ยมาเจอกับดาวอังคารนั่นก็หมายความว่าอาจจะมีการเรียกว่ามีการ เจรจาต่อรองที่แบบรุนแรงตรงไปตรงมาจนปัญหามันจบ ปัญหาจบจบก็เริ่มใหม่ครับไม่ต้องกลัวและดาวพฤหัสบดีตอนนี้อยู่ในเรือนปุตตะซะด้วย มันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเฮ้ยสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องดีครับ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเห็นไหม ไม่ต้องตกอกตกใจ ฉะนั้น แน่นอนครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง หรือมีเกณฑ์การสูญเสียแต่เป็นการแบบ ไม่ คือคำว่ามามันอาจจะขัดแย้งนะคำว่ามหาอุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ แต่ด้วยความเป็นดาวพุธดาวสุภเคราะห์เนี่ย ไอ้ความเสียหายนั้นเนี่ยมันก็นุ่มนวล ผมว่ามันเป็นลักษณะของการ พูดจา เจรจาต่อรองหรือมีการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วจบ อาจจะแบบเราเป็นคนที่ ให้โอกาสหรือพูดอะไรไป ลอมชอมประนีประนอมมาหลายครั้งและครั้งนี้มันมันมันไม่ได้แล้วมันต้องจบแล้วก็อาจจะเนี่ยด้วยความที่พุธกับอังคารอยู่ด้วยกันก็คือต้องพูดแบบตรงไปตรงมา พอตรงไปตรงมามันก็ ตัดปัญหาจบได้ เป็นลักษณะแบบนี้แหละมันไม่ได้ถึงขั้นแบบสูญเสีย ตายจากหรืออะไรลักษณะแบบนั้นหรอกครับ นะจ๊ะ ซึ่งมันมีดาวอื่นมาประกอบและมีแนวโน้ม ถัดไปอะดาวอังคารเลยเห็นไหม จบปุ๊บดาวอังคารหนีปั๊บเลย พุธยกวันที่สิบเอ็ดอังคารยกหนีวันที่สิบสอง ดาวอังคาร อยู่ในราศีตุลเป็นประดาวอังคารคือดาวการงานของคุณ ดาวอังคารคือดาวสหัชชะแปลว่าสังคมชื่อเสียง การงานเป็นประแปลว่างานเป็นไง ประแปลว่าปราศจาก เกษตรแปลว่ามั่นคงประละเกษตรหรือประเกษตรเนี่ยแปลว่าไม่มั่นคง อ้าวอย่างนี้ต้องทายว่าการงานไม่มั่นคงใช่ไหม ก็ใช่ แต่ให้มองลักษณะแบบนี้งานมันเบาลง มันไม่ใช่ว่าไม่มั่นคงมันเบาลงเพราะอังคารคือตัวแทนของความกล้าความแข็งความขยัน แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าดาวดีเข้าเรือนดี ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะสังคมชื่อเสียงเพื่อนฝูง ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะการงาน งั้นงานของคุณต้องเป็นงานที่เจอคนหมู่มากหรือทำงานร่วมกับคนอื่น ใช่ไหม ติดต่อเจรจาทำนู่นทำนี่ลักษณะนี้อยู่แล้ว โดยธรรมชาติชาวลัคนาราศีกุม ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยเข้าเรือนอะไรเรือนสุภะครับแปลว่าเจริญรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้ามันก็เบาลงไง มันก็ไม่ต้องขยันไม่ต้องกล้าไม่ต้องแข็งขยันอังคารมันก็เลยเป็นประ แต่ทีเนี้ยอยู่เป็นประในราศีตุลเนี่ยบอกเลยว่าดีครับ ดีอย่างไรอย่างแรกบอกไปแล้วว่าอยู่ในเรือนสุภะ เจริญก้าวหน้าสอง ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม ราศีตุลเป็นราศีแม่ธาตุลม ถูกธาตุ เมื่อถูกธาตุเนี่ย มันก็แปลว่ามันอยู่สบาย อังคาร อยู่ที่ราศีเมษเข้มแข็งเป็นเจ้าของ เปรียบเสมือนการอยู่บ้านตัวเองเป็นเจ้าของ แต่อยู่บ้านตัวเองชั่วนาตาปีมันก็ต้องมีเบื่อกันบ้าง พอมันไปอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีอำนาจบารมีไม่มีความเป็นเจ้าของแต่อยู่สบายเพราะอยู่ถูกธาตุ อันนี้อยู่บ้านตัวเองอันนี้ไปอยู่รีสอร์ท อยู่รีสอร์ทเนี่ย ต้องทำอะไรเองไหม ไม่ต้องทำไงอังคารมันถึงเป็นประไงไม่ต้องแข็งไม่ต้องกล้าไม่ต้องขยัน เพราะมันสบาย กับข้งกับข้าวก็ไม่ต้องทำกินมีเสิร์ฟให้ มีบุฟเฟ่ ผ้าห่มผ้านอนหมอนมุ้งก็ไม่ต้องซักเองไม่ต้องปูเอง มีพนักงานมาปูให้เปลี่ยนให้ด้วยทุกวัน บรรยากาศวิวสวยงามพักผ่อนหย่อนใจมันสบายครับเมื่อสบายก็ไม่ต้องไปกล้าไม่ต้องไปแข็งไม่ต้องขยันนะ อังคารเป็นเทพแห่งนักรบ เวลาอยู่บ้านตัวเองเป็นเกษตรก็เหมือนกับตัวเองต้องไปอยู่สนามรบ มันก็ต้องเข้มแข็งนอนกลางดินกินกลางทรายต่อสู้ ประหัตประหารถูกไหม แต่อันนี้มันลาพักร้อนไงมาอยู่รีสอร์ท ไม่ต้องนอนกอดปืนไม่ต้องมากางอะไรทั้งสิ้นนอนแผ่ให้สบาย เนี่ยอังคารอยู่ตรงนี้ดีและอังคารก็อยู่บ้านดาวศุกร์ซึ่งเป็นบ้านของเรือนคู่มิตร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาฉะนั้นอังคารอยู่ตรงนี้ ใครบอกว่าไม่ดีอ่ะผมเถียง มันดี เราอย่ามองโลกมุมเดียวไอ้ อังคารที่มีความกล้าแข็งขยัน ดีไหมดีครับ มันดีอยู่แล้วในระยะยาว แต่คนเรามันต้องมีวิถีการพักผ่อนบ้างหยุดบ้างเบรกบ้างช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เบรก เป็นช่วงสบายแล้วพอดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการงานเข้าเรือนสุภะก็แปลว่างานมันเจริญรุ่งเรืองพอเจริญรุ่งเรืองขึ้นก็เป็นไงมันก็เบาลง จากที่ต้องแบก แบกเป้แบกหามออกแรง ลงมือลงแรงตอนนี้ก็เป็นไง นั่งโต๊ะสั่งงานเอานี่ลักษณะแบบนี้เข้าใจไหมเออ และชาวลัคนาราศีกุมท่านก็เป็นราศีธาตุลมไง เนี่ยมีราหูสถิตอยู่ด้วยเนี่ยและดาวธาตุลมก็ตีโกนธาตุลมถึงกัน ดูไปที่ธาตุลมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นราศีมิถุนก็มีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวดีเป็นคู่สมพลเนี่ยได้รับพลังคู่ธาตุคู่สมพล อังคารตรงเนี้ย จากที่เป็นประเนี่ยกลายเป็นแบบดีเข้าไปเลย เนี่ยมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือธาตุเดียวกันเนี่ยราหูเนี่ย พฤหัสเนี่ยคู่สมพลเนี่ย เห็นไหม อังคารมันมุทะลุดุดันเข้มแข็งแข็งแรงพฤหัสนี่คือปัญญา ลดความเข้มแข็งแข็งแรงลงใช้ปัญญาเข้ามาช่วยเสริม มันก็เลยง่ายมันก็เลยสบายมันก็มาเป็นประอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วพบสุภะซะด้วยพบดีพบแห่งความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับ ดีอีกแล้ว เห็นไหมสบายใจได้ ถัดไปครับดาวพระเกตเข้าพบพันธุอ่าสวยสวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน พันธุนี่คือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์ของท่าน ดาวพระเกตนั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ตรงนี้ก็แหมสบายอกสบายใจอะสิ นะอันนี้ก็ชัดเจนดูดี ก็ต้องไปดูดาวศุกร์เพราะว่าเข้าบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์ตอนนี้ถึงจะอยู่ภพอริก็จริงนะ แต่เดี๋ยวถัดไปเนี่ยมันจะขยับแล้ว ฉะนั้นตำแหน่งดี เนี่ยดาวเกตเนี่ยคือตัวเขาเองไม่มีบ้านไม่มีเรือนฉะนั้นเขาไม่มีเรื่องราวตัวเขาเป็นวิญญาณล่องลอยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาอยู่ในเรือนพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านหรือหลักทรัพย์ ก็มีสิ่งดีๆสิ่งที่มัน จะว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้นะขึ้นชื่อว่าวิญญาณขึ้นชื่อว่าอะไรพวกเนี้ย มันไม่แน่ไม่นอนไง บางทีมันอาจจะเจอเรื่องแปลกๆในบ้านหรือลักษณะแบบนี้นะ ฉะนั้นถ้าเราอยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น ให้แปลเป็นเรื่องดีอ่ะ เราก็ทำบ้านให้มันสะอาดสะอ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรในบ้านที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิศาลเจ้าหิ้งพระอะไรเงี้ย ก็ทำปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดให้มันดูสวยงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่มันเข้ามาเขารู้สึกเออเข้ามาแล้วมัน ใช้ได้นะ จากร้ายมันก็จะกลายเป็นดีมันก็จะเป็นการให้คุณ เป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะถัดไป ถัดไป ถัดไปเป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์ย้ายเข้ามา เข้าสู่เรือนปัตตนิ ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนปัตตนิ พันธุปัตตนิ ก็แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมาอยู่ในเรือนปัตตนิ อันนี้ก็ถือว่าดีและดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ตรงนี้ถือว่าดี แต่มันจะไม่ดีตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ดาวเสาร์เนี่ยมันเล็งกับดาวศุกร์อยู่เนี่ยอ่ามันเป็นคู่ศัตรูกันผมถึงได้บอกไงเรื่องการต่อรองการเจรจาเนี่ยเห็นไหม ยิ่งดาวพุธมันตกมรณะด้วยเนี่ยงั้นการต่อรองการเจรจาของคุณต้อง พินิจพิจารณาให้ดีให้รอบคอบ พินิจพิจารณาให้ดีให้รอบคอบเพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรูเล็งกัน อาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรก็ได้ซึ่ง ตัวเฉลยคือตัวนี้นี่แหละนั่นก็คือดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวปัตตนิมาอยู่ในเรือน มรณะ ปัตตนิมรณะอย่าตีโพยตีพายนะครับอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย คู่เนี่ยไม่ใช่แค่คู่รักคู่ครองอย่างเดียวคู่หุ้นส่วนคู่ค้า เนี่ยมีดาวศุกร์ดาวเสาร์เล็งกันและดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่เนี่ยตกมรณะ แปลว่าคู่จากไป นะ หรือปัญหาเกี่ยวกับการเผชิญหน้าเนี่ยมันจบไป มันจบไปเพราะอะไรหนึ่งมันตกมรณะสอง ดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตร นี่ไง พอเป็นเกษตรก็ชัดเจนปัญหาจบ ไม่ยืดเยื้อ แต่ดาวที่มันเล็งกันอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวัง ฉะนั้น พูดจาเจรจาต่อรองอะไรยังไงกับใครก็ขอให้สงวนท่าทีนะในช่วงกลางเดือนนะกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ย อาจจะมีติดขัดมีปัญหา แต่มันจะจบ จบเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตร ปัตตนิมรณะเนี่ยมันอาจจะเจรจาต่อรองแล้วล้มเหลวเพราะว่าปัตตนิมันมรณะไงคู่ต่อรองคู่เจรจาของเราไปมรณะ ก็คือจบไปจากไป แคนเซิล หรือถ้าตีความเรื่องคู่ครองมันไม่ได้แปลว่าคู่ครองต้องสูญเสียสูญสิ้นมันแปลว่าคู่ครองอาจจะเดินทางก็ได้ เดินทางใกล้เดินทางไกลเป็นไปได้หมด ก็คือห่างกันสักพัก มีโอกาสที่จะ ต่างคนต่างไปทำธุระนั่นแหละ มีการห่างกันอันนี้ก็ทายให้มันครอบคลุมเนาะ ปัตตนิมรณะก็ตีความแบบอันนี้ตีความแบบเบสิกเลยปัตตนิมรณะคู่ครองจากไป แต่มันก็จากไปชั่วคราวเพราะว่าดาวมันเป็นดาวรายเดือนน่ะดาวอาทิตย์เนี่ยแล้วก็ภพมรณะเป็นเกษตรแปลว่ามันจบ มันไม่ใช่เรื่องรุนแรง นะครับเพียงแต่ว่าเออเกิดเหตุแบบนี้ก็ต้อง บอกกันตรงๆว่ามันอาจจะมีปัญหาในการเจรจาต่อรองหรือเอาแบบเบสิกอะ กับคู่ครองคนรักก็ระมัดระวังสงวนท่าที อย่าไปอย่าไปตีกันอย่าไปทะเลาะกัน อะไรเบาก็ได้เบานะ อะไรที่ไม่ตั้งใจ เผลอพูดอะไรเผลออะไรทำไม่ถูกใจกันละกันอะไรไปอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะ ผิดจังหวะผิดเวลาแล้วมันทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เงี้ยบางทีเรารู้ล่วงหน้าแบบเนี้ย อ่า รีบจัดแจง ขอโทษขอโพยกันทำให้เรื่องมันสงบไว้ ยอมยอมไปบ้างก็ได้เพราะว่าถ้าไม่ยอมมันก็แตกหักเห็นไหมศุกร์กับเสาร์มันเล็งกันเนี่ย มันก็คือคู่แตกหัก แล้วปัตตนิก็มรณะด้วยกูไปแล้วเห็นไหม ใครแพ้ใครชนะผมไม่รู้ละแต่ว่าปัตตนิมรณะก็แปลว่าเขาไปแล้วสูญเสียไปแล้ว ฉะนั้นก็ อย่าให้เกิดเลย เนาะ อ่าแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันพอจะเข้าเขาอะไรเงี้ยเรารู้ล่วงหน้าแบบนี้เราพอจะแก้ไขให้หนักเป็นเบาได้ หรืออาจจะไม่มีอะไรอ่ะก็แค่แฟนมี คู่ของเรามีธุระ อาจจะเป็นคู่ค้าหุ้นส่วนของเราก็ได้ ใครค้าขายอยู่ๆลูกค้าหายไปอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจ <laughs> ปัตตนิมรณะ เขาไม่ได้แบบเลิกลากับเราหรอกเขาแค่อาจจะติดนู่นติดนี่ไม่ได้มาซื้อของเราไม่ได้อะไรมามันเหมือนเคยแค่นั้นแหละครับ เนาะเพราะว่าไม่รุนแรงเพราะดาวพุธมันเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะทีนี้ตัดจบดาวพุธย้ายเข้าเรือนสุภะเห็นไหม มรณะสุภะ ก็แปลว่าเจริญรุ่งเรือง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาอย่างที่บอกอะแนวทางมันเหมือนกับมีปัญหา จบ อ่ะอาจจะเจ็บบ้างแต่จบ จบแล้วเริ่มใหม่เริ่มใหม่แล้วก้าวหน้ารุ่งเรืองเห็นไหมเพราะอะไร ดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะอ่ะอันนี้ช้าๆนะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าภพสุภะ บ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสุภะ ไปอยู่ภพปัตตนิบ้านดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเข้าภพมรณะบ้านดาวพุธ เห็นไหม ศุกร์พุธอยู่บ้านศุกร์ศุกร์อยู่บ้านอาทิตย์อาทิตย์อยู่บ้านพุธแบบนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งปริวัติเกษตร ปริวัติคือหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเกษตรแปลว่ามั่นคง ก็คือหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงจนมั่นคง ก็คือวุ่นวายนะ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลที่ไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมันต้องคุณต้องเจอเรื่องวุ่นวายอ่ะผมว่า แต่วุ่นวายแล้วจบจบแล้วดี เพราะมันปริวัติกันจนมันเป็นเกษตร เขาเรียกว่าเกษตรหารสาม คือถ้าดาวอาทิตย์อยู่ ปัตตานีเองเลยเนี่ยดาวเจ้าเรือนเขาอยู่บ้านตัวเองเลยนี่ก็เป็นเกษตรถ้าดาวพุธอยู่ตรงนี้ดาวเจ้าเรือนเลยก็เป็นเกษตรถ้าดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ เป็นดาวเจ้าเรือนเองก็เป็นเกษตรอันนี้มันเกษตรสามดวงเป็นเกษตรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้มันแลกเกษตรกันไง เนี่ยพุธบ้านศุกร์ ศุกร์บ้านอาทิตย์ อาทิตย์บ้านพุธเนี่ย เขาเรียกว่าปริวัติเกษตร หมุนเวียนเปลี่ยนจนมั่นคง ฉะนั้นมันก็ช่วงหมุนช่วงเวียนช่วงเปลี่ยนเนี่ยวุ่นวายไหมวุ่นวาย แต่วุ่นวุ่นวายแล้วมันจบแล้วมันมั่นคงเพราะเป็นเกษตรฉะนั้น ไอ้ความสูญเสีย ไอ้เหตุที่เกิด ผมมองแล้วไม่น่ากลัว มันอาจจะทำให้ชีวิตดูหรือหวาวุ่นวายสักหน่อยแล้วกัน แต่ทุกอย่างมันจะลงตัวเป็นไปได้ด้วยดีครับ ด้วยตำแหน่งปริวัติเกษตร แล้วมันเป็นรูปดวงพิเศษด้วยเขาเรียกว่าสี่หกเอียว เนี่ยสี่หกเอียวรวมกันเป็นสิบเอ็ดราชาโชค นี่อธิบายแบบ เลขมงคล ถ้าอธิบายแบบหลักโหราศาสตร์ดาราศาสตร์เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นดาวศูนย์กลางจักรวาลถูกไหม ดาวที่อยู่ถัดไปคือดาวพุธ ดาวที่อยู่ถัดจากดาวพุธไปเป็นดาวศุกร์ ฉะนั้นดาวสามดวงนี้มันอยู่ใกล้กัน ดาวที่สถิตอยู่บนท้องฟ้าทั้งในเวลาที่คุณเกิดและในเวลาที่มันโคจรหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมีผลต่อดวงชะตา มีผลต่อการดำเนินชีวิต อันนี้ตามความเชื่อในหลักโหราศาสตร์ถูกไหม แต่ ไอ้ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เวลามันเรียงตัวกันสามราศีเนี่ย มันมีเรื่องของดาราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวดวงเดียวที่มีแสงในตัวเองที่เหลือเป็นดาวพระเคราะห์ทั้งหมด ฉะนั้น ดาวอาทิตย์เนี่ย พอดาวพุธฉีกออกมาห่างจากดวงอาทิตย์ดาวพุธจึงได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วสะท้อนไป ดาวศุกร์ฉีกออกมาจากดวงอาทิตย์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จึงสะท้อนไปสะท้อนไปไหนดาวที่อยู่ถัดจากดาวศุกร์ไปก็คือโลกมนุษย์ และใครอยู่ในโลกมนุษย์ ก็พวกเราเนี่ย ฉะนั้นดาวที่มันสถิตอยู่แล้วเนี่ยมีผลต่อดวงกำหนดชะตาชีวิตของเราอยู่แล้ว และยิ่งมันส่องแสงมาด้วยนี่ยิ่งเป็นไง โดนเต็มๆ อันนี้ถือว่าดีครับที่โดนเต็มๆเนี่ยดี ได้รับผลดีคือได้รับแสงอ่ะก็ใช่ไหม ได้รับคุณงามความดีจากตำแหน่งตำแหน่งดาวที่มันปริวัติเกษตรและได้รับแสง เข้าไปด้วย มันยิ่งช่วยเข้าไปใหญ่เลยฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกอกตกใจ บอกอาจารย์พาดหัวซะ ดีเลยทำไมท้ายมาไม่ค่อยดีเอาเราพูดตรงๆดาวมายังไงเราทายไปอย่างนั้นแต่ที่พาดหัวว่าจะได้โชคใหญ่ ก็นี่ไงชาวลัคนาราศีกุม ดาวเสาร์กับราหูอยู่ด้วยกันเป็นคู่มิตรใหญ่กุมลัคนาของท่าน และดาวเสาร์นั้น เนี่ยอยู่กับลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่านระเอกเกณฑ์ นระคือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์คนแบกหม้อ นระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียว ยศลำนาพันธ์ แล้วเจอคู่กับราหู ผิว่าจะดูโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูต้ององค์พระเสาลา พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นบางประสงค์เนี่ยเสาต้องราหู พฤหัสกับอาทิตย์ต้องกันไหม คำว่าต้องนี่แปลว่าถึงแตะ กุม เล็งอย่างเงี้ยถือว่าต้อง อันนี้เขาเรียกว่าถึงกันแบบแฝงเรือนเกษตรเพราะอะไร ดาวอาทิตย์อยู่บ้านดาวพุธดาวพฤหัสก็อยู่บ้านดาวพุธไง ถึงกันครับ แฝงเรือนเกษตร เห็นไหม อันนี้คู่มิตรใหญ่คู่มาเฟีย เสาราหูอันนี้คู่แบบ เรียกว่าคู่ให้คุณสูงเลยพฤหัสอาทิตย์คู่นักปราชญ์กับราชบัณฑิต นักปราชญ์กับพระราชาเอาง่ายๆเห็นไหม เนี่ยมันให้คุณทั้งฝ่ายบาปเคราะห์ทั้งฝ่ายสุภเคราะห์เลยสวยงาม ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมนับจากนี้ไม่ต้องกลัวดวงชะตามีความเข้มแข็งแข็งแรงมาก ได้นละเอกเกณฑ์เนี่ยยศล้ำนาพัน อย่างที่บอกช่วงที่จะเจอปัญหาในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงทดสอบที่จะต้องผ่านมันไป แต่ผมดูแล้ว ผ่านได้ ไม่แย่ ผมทายทีละดวงทีละดาวมันก็มีจุดดีจุดเสียแต่สรุปท้ายแล้วมันปริวัติเกษตรแปลว่ามันอะไรมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงจนมั่นคง จนดีขึ้นแล้วมันมีคำว่าพบสุภะอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยมัน มันจบที่ความเจริญก้าวหน้า เริ่มใหม่แล้วไปต่อเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับชาวลัคนาราศีกุม นะครับ อ่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะตอนนี้ยังเปิดคอร์สสอนออนไลน์อยู่นะครับใกล้จะปิดแล้ว นะครับเบื้องต้นพยากรณ์ สไตล์ปังสิบทิศนะครับ รายละเอียดคอร์สนะ เรียนทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ ออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่าน Google Meet ครั้งละ สาม ชั่วโมง นะครับ ดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดชีวิตนะ บันทึกการสอนไว้ให้ และไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์การสอนนะครับ หลักสูตร แปด เดือนนะครับ เริ่มวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สนใจสมัครได้ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อันนี้เรท หก เดือน แต่เราเรียนถึง แปด เดือน เรียนจากศูนย์ถึงร้อย เรียนจากไม่เป็นอะไรเลยจนทายดวงได้ นะครับ ติดต่อที่ ไลน์ แอดโหราเก้าหนึ่งห้า มีคลิปวิดีโอการสอนตัวอย่างว่า เรียนจากที่ไม่เป็นเลยเนี่ย จนสามารถทายดวงได้เป็นยังไง มีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ขึ้นตรงด้านขวาด้านบนนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ ตัดสินใจก่อนที่จะเรียนนะจ๊ะ อ่ะเช้า ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ Subscribe ใส่กระดิ่งนะจ๊ะ ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ อ้าว ธนูอะไรล่ะ กุม <laughs> โทษที นะ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้โชคใหญ่ อุดมสมบูรณ์ครับ เข้มแข็งมั่นคงไม่ต้องกลัว ปัญหา เกิดขึ้นก็สามารถจบไปได้ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ เฮงปังรวยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ